เออกูทำมันลงไปแล้ว แล้ว เขาก็พูดไปแล้ว เออ แล้วยังไงอ่ะ ต่อให้หนูจะสานต่อหรือไม่สานต่อ มันก็ค่าเท่ากันหรือเปล่า เออกูทำมันลงไปแล้ว แล้ว เขาก็พูดไปแล้ว เออ แล้วยังไงอ่ะ ต่อให้หนูจะสานต่อหรือไม่สานต่อ มันก็ค่าเท่ากันหรือเปล่า
ค่าเท่ากันยังไง
อะถ้าหนูไม่สานต่ออะไรจะเกิดขึ้น ก็คือพี่แอนก็คือเอาไปพูดกับทุกคนไปหมดแล้ว ต่อให้หนูจะสานต่อหรือไม่สานต่ออ่ะ มันก็ค่าเท่าเดิมไหม
เธอมองแค่คนอื่นจะมองเธอยังไงเว้ย สิ่งที่เธอพลาดคือ
อ่ะ
สภาพจิตใจของทุกคนที่รู้จักเธออะ เธออาจจะไม่แคร์ก็ได้นะเว้ย เธอมองแค่คนอื่นเนาะว่าข่าวจะออกไปยังไง แล้วคนที่เขาแม่งแบบ ไม่ว่าเธอมีเรื่องที่อะไรเขาพร้อมจะกระโจนจะไฟเพื่อเธอ ให้กำลังใจเธอตลอด อยู่ข้างเธอตลอด back up เธอตลอดอะ ที่ว่ามันมีสองทางนะเว้ย
อืมอืม
เธอสานต่อแม่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เธอไม่สานต่อแม่งคืออีกรูปแบบหนึ่ง อันเนี้ยเธออาจจะลืมคิดไป เธอมองอาจจะมองแค่ รอบนอกว่าแบบไอ้เหี้ยข่าวแม่งออกไปหมดแล้ว คนอื่นแม่ง จะรู้สึกยังไง ถ้าอย่างนั้นอะเธอก็แคร์แค่สิ่งที่แม่งออกจากปากแอนนี่เว้ย แต่คนที่แม่งแบบ อยู่ข้างเธออะ แล้วเขาแบบ ประเมินไว้ว่าเธอจะไม่สานต่อเพราะเธอรู้สึกผิด แล้วเธอจะไม่ทำเรื่องผิดๆต่อ หรือในมุมเธออาจจะไม่ผิดก็ได้เว้ย ที่กำลังมองว่าเธอไม่ได้แคร์ส่วนนั้นเลย เธอกำลังแคร์คนรอบนอก ซึ่งปกติเธอไม่ใช่คนอย่างนี้อะเธอไม่แคร์คนข้างนอก เธอแคร์คนข้างใน
เออกูทำมันลงไปแล้ว แล้ว เขาก็พูดไปแล้วเออ แล้วยังไงอ่ะ ต่อให้หนูจะสานต่อหรือไม่สานต่อ มันก็ค่าเท่ากันหรือเปล่า
ค่าเท่ากันยังไง
อะถ้าหนูไม่สานต่ออะไรจะเกิดขึ้น ก็คือพี่แอนก็คือเอาไปพูดกับทุกคนไปหมดแล้ว ต่อให้หนูจะสานต่อหรือไม่สานต่ออ่ะ มันก็ค่าเท่าเดิมไหม